เดี๋ยววันนี้ BY Station ของเราจะมาสรุปนะครับไทม์ไลน์นะครับในการจ่ายเงินดิจิตอล 10,000 บาทเฟส 2 กันนะครับว่าเราจะเช็คสิทธิ์กันวันไหนและได้รับเงินกันในวันที่เท่าไหร่ แล้วก็จะต้องทำอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปกันครับ กด subscribe BY Station นะครับเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟเราได้เพียงกดสมัครสมาชิกด้านล่างนะครับ สำหรับเงินดิจิตอลเฟส 2 ครับต้องบอกว่าจะเป็นให้กลุ่มที่อายุสูงกว่า 60 ปีขึ้นไปนะครับที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้รับในรอบนี้นะ สำหรับวันที่เราเนี่ยจะได้เช็คสิทธิ์ได้นะครับคือในวันที่ 22 มกราคม 68 นี้นะครับในส่วนของตัวแอปทางรัฐเองก็จะเปลี่ยนสถานะของเราว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะฮะที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 22 นะครับยังไงเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย สิทธิ์ในการตรวจสอบนั้นเราเข้าไปในแอปนะครับมันจะมีข้างบนสุดเลยอ่ะมันจะมีปุ่มที่เขียนว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน 10,000 บาทนะครับก็ถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ก็จะไปในเฟสถัดไปที่จะรอรับเงินได้เลย โดยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลุ่มที่ได้รับเงินแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องไปทำเลยก็คือจะต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับทางรัฐจะไม่ได้โอนผ่านวิธีอื่นเลยนะฮะสำหรับกลุ่มนี้นะให้เราไปผูกกับบัตรประชาชนพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารใดก็ได้เน้นย้ำนะครับธนาคารใดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารของรัฐนะครับแล้วก็ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 22 เพราะฉะนั้นคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วณวันนี้นะครับยังไม่ทราบว่าได้หรือไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำคือผูกพร้อมเพย์รอไว้ก่อนเลยกับบัตรประชาชนถ้าเกิดได้ขึ้นมาคุณจะได้รับเงินในรอบแรกเลยนะครับในวันที่ 27 มกราคม 2568 เลยนะครับสำหรับคนที่ผูกเรียบร้อยได้รับสิทธิ์ก็รอบแรกจัดไปเลยแล้วก็จะมีการนะครับ โอนซ้ำอีก 3 ครั้งสำหรับคนที่โอนไม่สำเร็จในรอบแรกนะฮะก็คือครั้งที่1เนี่ยก็คือในวันถัดมาคือวันที่ 28ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 โดยคุณจะต้องไปผูกพร้อมเพย์ครับให้เสร็จภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 68 ด้วยถึงจะทันรอบนี้นะแล้วก็เก็บตกครั้งที่ 2 ครับ 28 มีนา 68 ต้องผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จภายในวันที่ 25 มีนา 68 ครับและรอบสุดท้ายครับคือ 28 เมษายน 68 ต้องผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จภายในวันที่ 23 เมษายน 68 นะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในกลุ่มนี้นะครับหรือนะครับบุตรหลานนะครับที่ทราบอยู่แล้วว่าเราลงทะเบียนให้คุณพ่อคุณแม่เรานะครับก็พาไปผูกพร้อมเพย์หรือเช็คการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อที่จะได้รับเงินในรอบแรกเลย 27 มกราคม 68 ไม่ต้องรอเก็บตกในรอบที่ 2 และรอบที่ 3 นั่นเองนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นโดยสรุปสำหรับเฟสที่ 2 นะครับก็น่าจะจบกันในเดือนมกรานี้แล้วถ้าเราเตรียมตัวพร้อมนะฮะเดี๋ยวยังไง BY Station ก็จะมาอัปเดตในเฟสที่ 3 ถัดไปเรื่อยๆนะยังไงรอฟังรอชมข่าวแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับ